Health Club เคล็ดลับสุขภาพ ดูแลผิวตอน สามสิบ ยังทันไหม
รู้ไหมคะว่าตามสถิติแล้วผู้หญิงในวัยเลขสามค่ะจะเป็นวัยที่มีความสวยสะพรั่งมากที่สุด แต่ในวัยนี้ค่ะก็จะเริ่มมีความเปลี่ยนแปลงของสภาพผิวเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นเซลล์ผิวหนังนะคะ ชั้นหนังกำพร้า ชั้นหนังแท้ที่บางลงนะคะ คอลลาเจนอิลาสตินก็น้อยลงนะคะ ต่อมไขมันก็ทำงานน้อยลง ทำให้มีการเกิดปัญหาของผิวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยนะคะ ความหมองคล้ำ แล้วก็ผิวหย่อนคล้อย แต่ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะการดูแลตัวเองเนี่ยไม่มีคำว่าสาย โดยในช่วงวัยนี้เราอาจจะมีพฤติกรรมการใช้ชีวิตนะคะ หรือว่าความเครียดที่มากนะคะ การพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ การกินอาหารที่ไม่ครบถ้วนนะคะ ดังนั้นเนี่ยการเลือกใช้ตัวช่วยนะคะ เช่นวิตามินอาหารเสริมนะคะ ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งที่ช่วยฟื้นฟูสภาพผิวของเราได้ หนึ่ง ค่ะ วิตามินซีจะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ แล้วก็ช่วยกระตุ้นให้มีการสร้างคอลลาเจนมากยิ่งขึ้น สอง ค่ะ เอสตาแซนทีนค่ะ เป็นสารกลุ่มแคโรทีนนะคะ ตัวนี้จะช่วยปกป้องผิวจากแสงแดดนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบได้ด้วย ต่อมานะคะ สาม ก็คือวิตามิน อี ค่ะ ที่จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยมีความชุ่มชื้นมากขึ้น สี่ ค่ะ เกรปซีด สารสกัดจากเมล็ดองุ่นนะคะ พบว่าถ้ากินคู่กับวิตามินซีค่ะ จะช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ นอกจากนี้นะคะ ควรที่จะนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ ออกกำลังกายให้สม่ำเสมอ หลีกเลี่ยงความเครียดนะคะ ก็จะช่วยชะลอความชราของเซลล์ผิวเราได้แล้วค่ะ